ของพี่หนูแกพันต้น ครบครบยัง
อืม ครบยัง
จ้ะ
เก้าพัน
เอาถอด โอนได้ป่ะ
ได้
ได้จ้า
เอาตังค์โอน ตังค์ไม่กด
ถั่วเน่าไหมถั่วเน่าไหม
ว้า
รวมไหมไม่รู้
ว
เอาเอาไปวางตากแดดสักหน่อยนึงเนาะลำไรสักวันสองวันก็ปลูกได้แล้ว ตั้งแต่หนูปลูกมา
แล้วทำไมไอ้นี่อ่ะเนี่ย
ฮะ
ไอ้ เพาะเองอะไรเองเหรอทำเองเนี่ย
ทุกอย่างเลยเพาะเองทุกอย่างเลยพี่นึกเอาฝั่งนี้ก็ได้พี่นึกเนี่ย
อืม
ไปฝั่งนู้นก็ได้
เนี่ยเนี่ยเลี้ยงไว้ให้ยายดำดี
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ สี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบสอง